เหรียญ 10 บาท 2 สีของในหลวงรัชกาลที่ 9 5 ปี พ.ศ. นี้ เก็บก่อนรวยก่อน ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังในคลิปนี้กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Super Coin Channel ของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ คลิปนี้ผมจะนำพา FC มาดูเหรียญ 10 บาท 2 สี ผ่านใช้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่นะครับ มีนักสะสมนิยมเก็บกันนะครับ แล้วจำนวนมากมายและนะครับ หากใครยังไม่รู้นะครับว่าเหรียญ 10 บาทนะครับ นอกจากปี 2533 2531 และ 2541 นี้นะครับ นอกจากนี้มีปี พ.ศ. อะไรบ้าง ผมขอเอาเหรียญ 10 บาท 5 ปี พ.ศ. เรียงลำดับนี้มาให้ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับผมอ่ะก็เริ่มเลยครับผมอ่ะนี่คือนะครับเหรียญ 10 บาท 2 สีนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับผมก็มีทั้งหมด 5 ปี พ.ศ. นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็ขอนำปี พ.ศ. นะครับ 2542 นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีการผลิตนะครับถัดจากปี พ.ศ. 2541 นะครับ นักสะสมก็นิยมนะครับ เก็บสะสมกันทั้งแบบสภาพผ่านใช้และไม่ผ่านใช้งานนะครับ FC ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีการผลิตนะครับมากกว่าปี 2541 เพียงไม่กี่หมื่นเหรียญเองเท่านั้นครับผมราคาเล่นหากันนะครับ สภาพผ่านใช้แบบนี้ก็เริ่มต้นที่ 15 บาทถึง 25 บาทนะครับผมอ่ะนะครับถัดไปครับผมปี พ.ศ. 2534 นี่นะครับผมเหรียญนี้ครับก็ผลิตนะครับมากกว่าปี 2542 อยู่นะครับประมาณ 30,000 เหรียญนะครับเล่นหากันทั้ง 2 รูปแบบผ่านใช้และไม่ผ่านใช้นะครับราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับกับเหรียญ10 บาทปี 2542 นะครับผมถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับเล่นกันก็อยู่ราวๆนะครับ200 ถึงนะครับ500 บาทนะครับผมอ่ะนะครับถัดมาครับปี 2543 นะครับปีนี้นะครับก็เป็นปีอีกปีหนึ่งนะครับที่นักสะสมนะครับชอบเก็บกัน แล้วก็เรียงลำดับนะครับมาจากปี 2534 นะครับเหรียญนี้นะครับสร้างขึ้นมาก็ราวๆนะครับ1ล้านนะครับ368,000 เหรียญนะครับสร้างขึ้นมาก็เพื่อนะครับเป็นนะครับเหรียญตัวติดนะครับถัดจากปี 2543 สภาพผ่านใช้งานนะครับ แบบนี้ก็เล่นหากันนะครับจะถูกกว่าปี 2542 และปี 25นะครับ34 เล็กน้อยนะครับ ส่วนสภาพที่นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคาประเมินก็นะครับใกล้เคียงกันกับปี 2534 ก็คือนะครับเล่นกันราวๆ200 บาทนะครับถึง 400 บาทนะครับผมถัดมาครับปี 2553 นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่นะครับมีการ ผลิตน้อยเหมือนกันนะครับ ก็คือ 1,953,000 เหรียญ เหรียญนี้เนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดในรูปแบบของเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ พระเศียรใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับนะครับ นี่ครับรูปแบบของพระเศียรใหญ่นะครับ จะเป็นปีนะครับที่มีการสร้างขึ้นมาน้อยที่สุดในรูปแบบของพระเศียรใหญ่นะครับ แต่ถ้านะครับมารวมกันกับพระเศียรเล็กแล้วครับเหรียญนี้จะเป็นตัวติดนะครับลำดับที่ 6 ครับ FC อ่ะนะครับ ก็มีการนะครับผลิตขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการเล่นหากันนะครับ สภาพแบบนี้ครับไม่สึกไม่บิ่นไม่งอผ่านใช้แบบนี้ เล่นกันที่นะครับ 15 บาทถึง 35 บาทครับผม ถัดมาครับผมปีสุดท้ายครับ ปี 2544 นะครับ 5 ปีพศนะครับที่ควรเก็บก็คือปี 2544 นะครับผมปีนี้นะครับจะเล่นกันนะครับทั้งสภาพผ่านใช้และไม่ผ่านใช้เหมือนกันนะครับ โดยนักสะสมก็นะครับพยายามที่จะเก็บในรูปแบบของเหรียญที่เป็นนะครับครบชุดและแบบ UNC นะครับต่างหากนะครับ นักสะสมบางคนครับก็ไล่เก็บกันเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2531 เป็นต้นมาจนถึงปีพศ 2560 ซึ่งนะครับถ้าใครที่นะครับต้องการในรูปแบบของนะครับเหรียญ10 บาท 2 สีไม่ผ่านใช้ครบชุดนะครับ อยากที่จะเก็บสะสมนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อมาช่อง Super Coin ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีแผงนะครับ แผงเหรียญว่างอยู่แผงหนึ่งครับ ซึ่งเป็นแผงปีนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญนะครับไม่ผ่านใช้ตั้งแต่ปี 2531 นะครับ ถึงปี 2560 นะครับ แต่ไม่มีเหรียญ10 บาทปี 2533 นะครับ ราคาก็อยู่ราวๆ 9,000 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ค่อยแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมต่อไปนะครับ FC ก็หวังว่าคลิปนี้ FC นะครับที่เข้ามาดูมาชมนะครับ จะได้สาระและก็ความรู้ใครเก็บก่อนครับ FC ก็โอกาสนะครับ มีโอกาสก่อนนั่นเองครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามชมนะครับไม่ทันก็สามารถที่จะย้อนดูคลิปนะครับ ของช่อง Super Coin Channel นี้นะครับในโอกาสถัดไป คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ